สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อังคาร สามสิบ กันยานะครับ กลางสัปดาห์นี้เป็นคิวของบอลยุโรปนะอังคารกับพุธเนี่ยมีแชมเปี้ยนส์ลีกเตะวันละเก้าคู่นะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์สลงก่อนนะ หงส์จะบุกไปเล่นที่ตุรกีนะครับ เจอกับกาลาตาสราย ไม่ง่าย แต่ต้องพยายามทำฟอร์มกลับมานะครับ หลังจากเสียท่าให้คริสตัลพาเลสในเกมล่าสุดนะโอเคนะครับ ก่อนจะคุยเรื่องแชมเปี้ยนส์ลีกไปเช็คผลบอลกันก่อน เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเกม Monday Night นะครับ เอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แบ่งแต้มนะครับกุนซือนูโน่คุมทีมเวสต์แฮมนัดแรกไม่แพ้นะครับ <laughs> ไมเคิลคีนเนี่ยโหม่งให้เอเวอร์ตันนำก่อนนาทีที่ สิบแปด แต่ครึ่งหลังจารอดโบเวนตีเสมอให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมนาที หกสิบห้า นะครับ ยิงได้จากจังหวะสวนกลับนะ จบเกมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเวสต์แฮมมี สี่ แต้มจาก หก นัด ยังอยู่รองบ๊วยเหมือนเดิมครับ ขณะที่เอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ เก้า นะครับ โอเคคืนนี้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ รอบบอลลีกลงเตะกัน เก้า คู่ ลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์สเล่นคืนนี้นะครับหงแดงบุกไปเยือนกาลาตาสรายของตุรกี เชลซีเจอกับเบนฟิก้าโปรตุเกสนะครับ ส่วนสเปอร์สไปเยือนโบโดกลิมทีมนอร์เวย์ คู่กาลาตาสรายกับลิเวอร์พูลเนี่ย หงเอานักเตะไปอิสตันบูล ยี่สิบเอ็ด คน ไม่มีเฟเดริโกเคียซ่า เคียซ่าเจ็บนะครับ แต่ไม่ซีเรียสนะเคียซ่าเนี่ยเจ็บนิดหน่อยนะครับ จากนัดเจอคริสตัลพาเลสลิเวอร์พูลก็เลยให้พักนะครับ เก็บไว้เล่นกับเชลซีวันเสาร์นี้นะ นักข่าวบอกว่าความจริงคืนนี้ถ้าจะให้เคียซ่าลงก็ลงได้นะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูล เก็บไว้เจอเชลซีดีกว่า อะไรประมาณนี้แหละครับ <laughs> ขาดเคียซ่าแต่อูโกเอคิติเก้น่าจะกลับมาลงตัวจริงนะครับ เก๋ยิง ห้า ประตูจาก แปด นัดรวมทุกถ้วย น่าจะได้ลงก่อนนะครับ อเล็กซานเดอร์อิซักรอลงทีหลัง ส่วนทีมเจ้าบ้านกาลาตาสรายเนี่ยรอเช็คความฟิตดาวยิงวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ โอซิมเฮนนั้นเพิ่งจะหายเจ็บข้อเท้า นัดหลังสุดเขากลับมาลงได้ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าโอซิมเฮนลงตัวจริงไม่ไหวเนี่ยอ่ะ มารุอิกาดี้ก็ลงก่อนนะครับนะอีกาดี้เนี่ยยิง ห้า จาก เจ็ด นัดที่ผ่านมานะครับร้ายกาจไม่เบานะครับ ขณะที่ลีรอยซาเน่กับอิลคายกุนวันพร้อมลงทั้งคู่ ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนกาลาตาสราย สอง นัดหลังสุดไม่มีชนะนะครับ ปี สองพันสองเนี่ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง ปี สองพันหกลิเวอร์พูลบุกมาแพ้ สามสอง นะ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่ากาลาตาสรายเป็นทีมที่ดีมาก นัดแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกที่บุกไปแพ้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง เนี่ยเขาดูเกมนั้นแล้วนะครับเห็นว่ากาลาเนี่ยคือโชคร้ายสุดๆไปเลย เล่นดีกว่าสกอร์ที่ออกมาเยอะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้คู่แข่งมากมายนะครับ แต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตฉวยโอกาสได้ดีนะครับ ขณะที่กาลาตาสรายค่อนข้างจะโชคร้ายนะ สล็อตบอกถ้าให้เล่นกันใหม่เนี่ยกาลาไม่มีทางเสียถึง ห้า ลูกแน่นอน เกมคืนนี้ลิเวอร์พูลต้องเตรียมรับมือให้ดีนะแต่สล็อตก็ได้ข้อมูลของกาลาตาซารายมาจากโจนี่ฟานบรองฮอสเยอะนะครับ ฟานบรองฮอสเป็นผู้ช่วยของสล็อต และที่สำคัญคือเคยคุมทีมเบชิกตัสซึ่งเป็นคู่ปรับของกาลาตาซารายในลีกตุรกีมาก่อนนะครับนะรู้จักบอลตุรกีลึกซึ้งเลยแหละ นักข่าวถามว่าปีนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกเซตพีซเยอะนะครับกาลาตาซารายก็เล่นลูกเซตพีซดีนะจ๊ะสล็อตกังวลไหม สล็อตบอกก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> กาลาตาซารายเนี่ยเล่นลูกเซตพีซดีลิเวอร์พูลก็ดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยหงเสียประตูจากเซตพีซไปสี่ลูกบางลูกคู่แข่งทำได้เยี่ยมบางลูกก็โชคร้ายเองนะแต่แน่นอนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับ ฤดูกาลที่แล้วจุดเด่นของลิเวอร์พูลก็คือเก็บบอลให้อยู่ห่างจากประตูได้ดีมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่คู่แข่งจะโจมตีจากเซตพีซมันก็เลยมีน้อย หรือมีทุกคนก็ช่วยกันป้องกันได้ เพราะฉะนั้นสล็อตบอกว่าปีนี้ทีมต้องพยายามกลับมาทำให้ได้แบบปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง นะ ส่วนอูโกเอคิติเก้นะครับเมื่อวานก็ออกมาคุยกับสื่อนะครับ น้องเก๋เนี่ยพูดถึงเรื่องโดนไล่ออกเพราะว่าถอดเสื้อในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็บอกว่าไอ้เกมนั้นเนี่ยเขาไม่ฉลาดเอง <laughs> ลงโทษตัวเองไปแล้ว ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนไปแล้วนะครับเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน ส่วนเรื่องการเล่นกับอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยเอกิติเก้บอกว่าได้อีซักมาร่วมงานด้วยนี่เจ๋งไปเลย ทีมใหญ่ๆไม่มีทีมไหนใช้กองหน้าแค่คนเดียวอยู่แล้วนะครับ ตัวเขาเองก็มีอีกหลายเรื่องต้องเรียนรู้ต้องปรับปรุง เรื่องที่ใครจะได้ลงเนี่ยเป็นหน้าที่ของโค้ช แต่ว่าเขาเคยเล่นระบบหน้าคู่มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นคู่กับอีซักเขาเล่นได้อยู่แล้ว เอกิติเก้ไม่มีปัญหานะครับนะอีซักก็ฟิตวันฟิตคืนนะ คนที่โดนจับตามองในตอนนี้กลายเป็นฟลอเรนเวียสครับท่านผู้ชมครับนะเมื่อวานนี้เวนรูนี่นะครับอดีตกองหน้าแมนยูอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งตอนนี้เขาเป็นนักวิเคราะห์เกมเนี่ย รูนี่ออกมาวิจารณ์ว่าเวียสก็เล่นโอเคอยู่นะครับแต่ว่าไม่เข้าระบบนะตอนนี้กลายเป็นตัวทำลายสมดุลในเกมของลิเวอร์พูลซะมากกว่า เวียสเก่งก็จริงนะครับต่อไปก็คงดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้ถ้าเลือกระหว่างเวียสกับดอมซูบอสไลเนี่ยรูนี่ชอบซูบอสไลมากกว่า นะคืนนี้เวียสก็น่าจะลงตัวจริงเหมือนเดิมนะครับรอดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ส่วนคู่เชลซีกับเบนฟิก้าของโปรตุเกสนะครับไฮไลท์ก็คือโชเซ่มูรินโญ่นะครับ มูรินโญ่ในฐานะกุนซือใหม่ของเบนฟิก้าเนี่ยจะกลับมาเจอเชลซีอดีตทีมเก่านะ มูรินโญ่ในอดีตนะครับเคยพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามครั้ง ไอ้รูปชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้ยังติดอยู่ที่ฝาผนังของสโมสรเชลซีนะครับมูรินโญ่ก็ภูมิใจอะนะแต่วันนี้เขาบอกว่าเมื่อเกมเริ่มขึ้นเนี่ยเขาจะลืมทุกอย่าง อ่า คิดแต่จะทำทีมเบนฟิก้าบุกมาชนะอย่างเดียว จ่ามูตอนนี้อายุ หกสิบสอง แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เขาย้ำชัดๆว่าตอนนี้เขาไม่ใช่คนของทีมสีน้ำเงิน แต่ว่าเป็นสีแดงของเบนฟิก้าและต้องการชัยชนะ เขารู้สึกเหมือนกลับมาบ้านก็จริง แต่ถึงเวลาทำงานเนี่ย เขาไม่มัวมานั่งคิดว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเล่นกับทีมอะไรนะ เขาคิดแต่จะเอาชนะอย่างเดียว แล้วมันก็ไม่แปลก เพราะว่าเขาเคยคุมทีมสเปอร์ส คุมแมนยู คุมอินเตอร์มิลาน มาเล่นกับเชลซีก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะคืนนี้รอดูมูรินโญ่เจอเชลซีทีนะครับ ส่วนคู่อื่นที่เหลือของแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ครับ สเปอร์สบุกเยือนโบโดกลิมนะครับ อตาลันตาพบคลับบรูช ไครัตอัลมาตี้เจอกับเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริดเจอไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อินเตอร์มิลานเจอกับสลาเวียปรากนะครับ มักเซยพบอาแอ็กซ์และพาฟอสเจอกับบาเยิร์นมิวนิก เก้าคู่เต็มอิ่มไปเลยนะครับ ปิดท้ายครับ เควินเดอบรอยน์ส่อแววว่าอนาคตกับนาโปลีอาจจะไม่สดใสซะแล้วนะครับ เค ดี บี เนี่ยเพิ่งย้ายจากแมนซิตี้ไปเล่นในอิตาลีกับนาโปลี ตอนนี้ยิงไป สาม ประตูจาก หก นัดนะครับนำเป็นดาวยิงสูงสุดของทีม ผลงานโอเคนะครับนะ แต่ว่า หก เกมที่เล่นเนี่ยเขาโดนเปลี่ยนออก สี่ นัด ล่าสุดที่โดนเปลี่ยนออกในเกมนาโปลีแพ้ เอซีมิลาน สองหนึ่ง เนี่ย เดอบรอยน์โมโหนะครับ ตอนโดนเปลี่ยนออกเนี่ย ชักสีหน้าเลย ไม่พอใจนะครับนะสะบัดอูด <laughs> เดินออกแบบหงุดหงิดสุดๆนะครับนะตัวสำรองขอจับมือไม่ยอมจับ ไม่ใช้ตามองเพื่อนซะด้วยซ้ำนะครับนะอันนี้ค่อนข้างน่าเกลียดอะ เดอบรอยน์ทำไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมครับ กุนซืออันโตนิโอคอนเต้พูดหลังเกมนะครับ บอกว่า เขาหวังว่าเดอบรอยน์เนี่ยคงจะหงุดหงิดที่โดนเปลี่ยนตัวขณะที่ทีมยังโดนนำเพราะถ้าเป็นเหตุผลอื่นเนี่ย เดอบรอยน์ก็หาเรื่องผิดคนแล้ว คอนเต้ว่างี้นะครับคนจริงนะ <laughs> ดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ปรับตัวหรือไม่ขอโทษนะครับ เดอบรอยน์คงมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันโตนิโอคอนเต้ก็รู้กันอยู่ว่าขาโหดนะครับ <laughs> ใครออกฤทธิ์แบบไม่เข้าท่าเนี่ย อนาคตจบไม่สวยนะ <laughs> โอเค เราดูกันไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ